สวัสดีจ้า เต็งตองชาแนลจ้า จ้า ข้าวเหนียวร้อนๆอ้าวมาแล้วรถพุ่มพวงมาแล้ว นะจ้ะนี่ลาบปลา ลาบปลาตะเพียนเมื่อคืนนี่ แต่ข้าวเหนียวห่อนๆเด้อ อืม มาจ้ะ กินข้าวแล้วก็ลาบปลาตอง มาเด้อสุขุสุขคนเด้อกินข้าวเด้อ มามากินข้าว ลาบปลาลาบปลา เอิ้นหมูกินข้าว ไอ้ทอง จอมป่วน จอมป่วนของบ้าน อ่าจอมป่วนของบ้าน นน ดูมันกิน ดูอาหารมันกินแล้วมันก็หกหมดเลย ทั้งในถุงทั้งในกล้วยทั้งข้าว มันกิน ไปกวนเขาทั่ว นั่นเป็นไรเป็นไร เออ จะเอาอะไรล่ะ เนาะ ทอง เรียกหวานดิ เข้ามา เออ มันไปใส่หวานมาเศร้าเป็นห้องใส่หวาน ไปกินใส่เขาเขาไอ้ปลูกไปยุ่งแงนมึง เออ เห็นเห็นไอ้หวาน <laughs> อ๋อเห็นไอ้หวาน นี่ มันเห็นไอ้หวานมาโอ้ยบาแล้ว มาถึงจะไปไกลนะจะไปไกลหวานนะ เออจำได้ จำได้เคยไร
อย่าห้อง
มันเห็นไอ้หวานมาแล้วเจียงคือห้อง ตาดีอยู่ใครแน่อยู่กับสัน เออ บนให้หวานใช่ไหม หวานบอกหวานหวานอย่าทำกันเด้อบอกหวานเด้อ เออ หวาน หวานอย่าทำกันเด้อหวาน ไปเลย หวานอย่าทำกัน โดดมาแวนนี้เลย เออพุ่น ไปบ่ไข่ไว้เลยบานนี่ จมไปเขาเห็นบ่ไปบ้านเขาติล่ะเนาะหวานเนาะ <laughs> อ้าวทอง ไปไหนอะทอง เงยห่วงก็กากใส่เขา <laughs>
เร็วๆมา ลงมา
เขาก็ว่าแล้วเป็นหยังคือห้อง มันเห็นไอ้หวานยางออกมาเอง แบกทองมันย่านแล้ว อืม แค่นี้ละจ้า